لا إله إلا هو الرحمن لا إله إلا هو الرحمن الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار. There are ninety-nine names of Allah. Asma'ullah al-Husna. They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa ar-Rahman. La ilaha illa ar-Rahman. الوهاب الرزاق العليم الفتاح السميع البصير اللطيف الخبير الغفور الحليم الشكور العظيم العلي الكبير الحفيظ الكريم. There are ninety-nine names of Allah. Asma'ullah al-Husna. They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa ar-Rahman. La ilaha illa ar-Rahman. المقيت الحسيب الرقيب الكريم الواسع الحكيم الودود المجيب الوكيل الشهيد الحق المجيد القوي المتين الولي الحميد. There are ninety-nine names of Allah. Asma'ullah al-Husna. They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa ar-Rahman. La ilaha illa ar-Rahman. الحي القيوم الواحد الظاهر الأحد الصمد الأول الآخر الباطن الولي المتعالي.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ สวัสดีราชินีแห่งบ้านทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านราชินีค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือตรงกับปีปฏิทินอิสลามวันที่ สิบห้า เดือนรอบิอุลอาววัลปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นั่นเองนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังรับชมรายการซูซี่ราชินีแห่งบ้านถ่ายทอดสดทุกวันที่มานะคะ หลังเคารพธงชาตินั่นเอง <laughs> สวัสดีทุกคนเลย โอ้ยสวัสดีค่ะน้องพร สวัสดีค่ะน้องอ้อ สวัสดีค่ะน้องอ้อประเทศคลองหลวงมาแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ เมื่อวานไม่ได้มา ได้ข่าวว่ามีคนตามหาพี่ซี่ด้วยใช่ไหม <laughs> น้องอ้อตามหาพี่ซี่เหรอคะ เมื่อวานไม่ได้มาไลฟ์เพราะว่าพี่เลี้ยงเด็กอะค่ะ เออเขาไปซื้อกับข้าวก็คือคุณแม่บ้านไปซื้อกับข้าวแล้วก็มันก็เลยทำให้แบบว่าเวลามันคลาดเคลื่อนใช่ไหมคะ ก็เลยไม่ได้ออกมาไลฟ์เนาะคิดถึงคิดถึง แล้ววันนี้ ที่มาช้าเนี่ยเนื่องจากว่ารับแขกอยู่ <laughs> รับแขกอยู่มีแขกมาเยี่ยมเยียนที่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะพี่อ้อยสวัสดีนะคะ ระหว่างที่รอคุณครูนะคะ พอดีครูเขาซ้อมกับโค้ชกันอยู่นะคะ ระหว่างที่รอเดี๋ยวเรามาเม้าท์มอยกันก่อนเนาะอ่ามาเม้าท์มอยกันนิดนึง วันนี้ซิมาแบบสั้นๆ ง่ายๆประมาณสิบนาทีนะคะ เพื่อนๆอ่ากับหัวข้อที่ว่า เออไหนแล้วอ่ะหัวข้อ <laughs> เดี๋ยวหาหัวข้อแป๊บหนึ่งหัวข้อที่ว่าให้เขา อะไรนะ แป๊บหนึ่งให้เขาหมดแล้วเราจะเหลืออะไรหรือเปล่าเออ ให้เขาหมดแล้วเราจะเหลืออะไรใครเจอหัวข้อมั่งเมื่อกี้พิมพ์ไปว่าอ๋อให้เขาหมดแล้วเราจะเหลืออะไรนะแป๊บหนึ่งค่ะ อ่าเพราะว่าอะไรอ่าหัวข้อวันนี้ค่ะให้เขาหมดแล้วเราจะเหลืออะไรต้องขอบคุณต้นเรื่องวันนี้เมื่อเช้าเลยขอบคุณค่ะก็คือว่ามีคุณครูนะคะคุณครูที่เราเคารพนับถือนี่แหละทั้งซี่กับบังเชษก็คือว่าเขาเป็นครูที่เคยสอนเราตอนที่เราอยู่เกาะลิเป๊ะอ่าเขาเป็นคุณครูที่สอนเราเหมือนสอนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรประมาณนี้ค่ะอ่าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับอิสลามมันมีเรื่องราวอะไรเป็นมายังไงอะไรประมาณนั้นแล้วก็เขาก็ถ่ายทอดให้เราฟังก็เลยเป็นคุณครูกันตั้งแต่ที่เกาะลิเป๊ะเลยแล้วทีนี้พอเราขึ้นมาอยู่บนฝั่งที่สตูลเนี่ยนะคะคุณครูเขาก็ยังตามมาเยี่ยมเราที่บ้านอีกเราไปเยี่ยมท่านบ้างท่านก็กลับมาเยี่ยมเราบ้างแบบนี้ค่ะสลับกันไปสลับกันมาแล้วเวลาที่มันเป็นธรรมเนียมมันเป็นธรรมเนียมธรรมชาติไม่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นไหมนะแต่ว่าแชร์มุมมองในมุมมองที่บ้านซี่เป็นอ่ะอยากไปเที่ยวสตูลเลยไปหาพี่ซูซี่ยินดีเลยมาเดี๋ยวพาไปเลี้ยงอาหารพาไปเลี้ยงอาหารทะเลสดๆอร่อยอร่อยค่ะบอกเลยว่าที่นี่แบบหืมสุดยอด <laughs> กินกันไม่หวาดไม่ไหวนะคะเออแล้วทีนี้มันเป็นธรรมเนียมธรรมเนียมของบ้านซี่เลยหรือว่าบ้านคนอื่นอาจจะเป็นนะ ก็คือว่าเวลาแขกมาที่บ้านอ่ะแขกนี่จีนไทยมาเลหรือเปล่า <laughs> แขกอินเดียแขกอะไรแขกนั่นแหละค่ะเออใครก็แล้วแต่ที่มาเยี่ยมเราที่บ้านเราถือว่าเขาเป็นแขกด้วยกันทั้งสิ้นจริงไหมคะทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่แขกมาเยี่ยมเราที่บ้านหน้าที่เราให้เราต้อนรับเขาอย่างดี keyword สำคัญคือหน้าที่เราให้เราต้อนรับแขกอย่างดีค่ะอ่ามันมีเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคือแบบเราไม่เข้าใจตอนที่ซี่เด็กๆนะเวลาแม่รับแขกนะโอ้โหแม่นี่นะจะซื้อแบบแตงโมลูกใหญ่ๆสดๆสีแดงแป๊ดๆไหนจะแบบผลไม้เยอะแยะมากมายคือ standby ไว้ที่บ้านเลย <laughs> สำรองไว้ที่บ้านเลยเพราะว่าจะมีแขกแบบมาที่บ้านเนี่ยเยอะบ่อยแล้วแม่จะเสิร์ฟแต่อาหารดีๆเนี่ยให้แขกหมดจนเรารู้สึกว่าทำไมให้แต่แขกอะลูกเนี่ยไม่ให้เลยเนี่ยมะเนี่ย <laughs> มาเป็นไรให้แต่แขกหมดเลยให้เขากินของดีๆหมดเลยเราเนี่ยแม่ไม่ค่อยให้กินอะไรที่มันแบบว่าเออของดีๆทำไมเป็นอย่างนั้นแม่บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ก็ให้แขกแล้วเดี๋ยวเรามาก็ไปซื้อใหม่ให้ไงแล้วบ้านซี่ตั้งแต่ตอนเล็กๆนะแม่จะเป็นคนแบบนี้เลยคือต้อนรับแขกเอออย่างดีแขกไปใครมาใครมาที่บ้านเนี่ยแม้กระทั่งว่าหน้าบ้านสินะมันเป็นธรรมเนียมเลยนะมีกระติกน้ำร้อนหนึ่งใบเราอยู่ไม่อยู่ไม่รู้แหละกระติกน้ำร้อนเสียบแล้วน้ำเต็มตลอดแล้วก็จะมีช่องเอ่อขนมอะค่ะจะมีขนมมีกาแฟมีโอวัลตินมีไมโลวางไว้หน้าบ้านเลย แล้วตอนนั้นน่ะแม่เขาเรียกว่าทำอาหารเอ้ยไม่ใช่ทำอาหารทำอาชีพเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับการซื้อน้ำยางแล้วก็จะมีลูกค้าที่เป็นแบบลูกค้าเป็นเจ้าของสวนยางแบบนี้ใช่ไหมคะเขาก็ไปกรีดยางแล้วเวลาเขาไปกรีดกรีดยางเนี่ยสวัสดีค่ะนึกว่าน้องไม่มา <laughs> สวัสดีค่ะพี่แคทพอดีรับแขกอยู่แขกมาที่บ้านก็เลยมาเล่าให้ฟังนะแล้วทีนี้แม่ซี่ทำยังไงต่อรู้ไหมเอากระติกน้ำร้อนอะเสียบไว้หน้าบ้านแล้วก็ให้น้ำเต็มอยู่ตลอดเวลาแล้วเอากาแฟไมโลโอวัลตินแล้วก็ขนมเล็กๆน้อยๆอะค่ะวางไว้ข้างๆกับเอ่อกาแฟเลยอ่าวางไว้ข้างๆทั้งกระติกน้ำร้อนที่แบบเสียบปลั๊กอะนะแล้วก็กาแฟขนมวางไว้อย่างนั้นแหละแล้วลูกค้าแม่หรือว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาค่ะเขาจะเป็นคนกรีดยางเขาจะทำงานตั้งแต่แบบ สามสี่ ทุ่มเป็นต้นไปแล้วเขาก็ไปกรีดยางนึกออกไหมแล้วบ้านเราอ่ะมันอยู่ในสวนบ้านเรามันอยู่ในควน <laughs> บ้านเรามันอยู่ในไกลปืนเที่ยงอย่างเงี้ยแล้วใครที่ผ่านบ้านอ่ะคือคล้ายๆว่าบ้านเป็นช่องทางที่อยู่ตรงกลางแล้วที่เหลือน่ะคือมันต้องไปสวนแล้วมันก็กลับไปตลาดนึกออกไหมคะแล้วคือจะได้นั่งพักแล้วกินขนมอย่างเงี้ยแม่ที่ทำเป็นแบบอย่างให้เห็นเลยว่าเนี่ยใครที่มาผ่านบ้านเรานะต้องได้กินต่อให้เราหลับอยู่ก็ตามต่อให้เราหลับอยู่ก็ตามเขาสามารถมากินขนมบ้านเราได้เลยนึกออกไหมคะก็จะเป็นแบบนี้แหละตั้งแต่ซี่เด็กๆยันซี่โตเลย แล้วเราก็ซึมซับพ่อแม่สอนมาแบบนี้แต่พอเราโตขึ้นมาเรื่อยๆเราก็เอาวัฒนธรรมเนี้ยมาใช้ในบ้านจนลูกอ่ะสงสัย <laughs> ลูกสงสัยแล้วลูกก็บอกว่ามามีทำไมแบบว่าขนมอ่ะคือมีตลอดเต็มบ้านตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นขนมหรือผลไม้หรือว่าน้ำอะไรเงี้ยค่ะไม่ว่าน้ำน้ำผักน้ำผลไม้น้ำน้ำน้ำชากาแฟอย่างเงี้ยก็คือจะติดบ้านอยู่ตลอดเวลาจนลูกบอกว่าทำไมแบบซื้อมาเยอะเออลูกบอกว่าทำไมซื้อมาเยอะเลยเต็มบ้านไปหมดเลยก็แล้วแล้วเวลาแขกมาเราก็ทำให้ลูกเราเห็นใช่ไหมคะว่าเนี่ยแขกมาปุ๊บอะเรายกของที่มันดีๆในบ้านเราเนี่ยให้แขกเขาหมดเลยบางทีมีช็อกโกแลตลูกแขกเนี่ยเขาก็มีลูกมาเหมือนกัน <laughs> เขาก็มีลูกเล็กเด็กเล็กแดงมาใช่ไหมเขาก็พาลูกเขามาแล้วลูกเขาอ่ะก็แบบก็ต้องมีสนามเด็กเล่นมีของเล่นมีจักรยานของลูกเราอ่ะลูกเขาก็เล่นมีสไลเดอร์ของลูกเราลูกเขาก็เล่นนึกออกไหมแล้วลูกเรามันมีขนมอะไรอ่ะเราเนี่ยก็ยกให้ลูกเขาด้วย บางทีมี Ferrero Rocher ลูกเราชอบมากเลยช็อกโกแลตนึกออกไหมคะเออช็อกโกแลตที่แบบเออมันมันห่อเป็นสีทองทองอย่างเงี้ยแล้วลูกเราชอบแล้วจะซื้อแบบกล่องใหญ่อ่ะกล่องไม่แน่ใจว่าสี่ห้าร้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะกล่องใหญ่ๆที่มันมีประมาณสามสิบห่อในในกล่องเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็ซื้อมาที่ standby เต็มตู้เย็นแล้วลูกบอกว่ามามี Ferrero Rocher หนูหายไปไหน <laughs> ฟอเรโรโรเจอร์หนูหายไปไหนเนี่ยเพิ่งซื้อมาเนี่ยอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าอ๋อเพิ่งให้แขกไปค่ะลูกแขกลูกเขามาอะไรเงี้ยก็ให้ลูกเขากินบางทีมีเอ่อคิทแคทใช่ไหมจะชอบช็อกโกแลตมากช็อกโกแลตคิทแคทเหมือนกันที่เป็นกล่องเหมือนกันเงี้ยก็ซื้อมาไว้ที่บ้านแล้วก็ก็ลูกเขาก็กินเราก็ให้เขากินหมดอะไรประมาณนี้จนลูกเราบอกว่าหายไปไหนหมดเลยเนี่ย <laughs> มามี่ของหายไปไหนหมดแล้วเนี่ยอะไรประมาณนี้ เราก็บอกว่าเราให้แขกหมดแล้วค่ะลูกลูกบอกว่านี่แหละให้เขาแล้วเราแล้วหนูจะเหลืออะไรอ่ะเออก็เลยเป็นที่มาของต้นเรื่องว่าให้เขาหมดแล้วเราจะเหลืออะไรนี่หรอไหมคะตอนนั้นอ่ะบอกเลยว่าลูกเราอ่ะก็ไม่เข้าใจแล้วเราเองตอนเล็กๆเราก็ไม่เข้าใจด้วยใครบ้านใครทำธรรมเนียมประมาณแบบซี่บ้างที่ว่าต้อนรับแขกอย่างดีอ่ะกดสองมาให้หน่อยค่ะกดสองมาให้หน่อยว่าเออเรานี่ต้อนรับแขกอย่างดีเลยนะแขกมาที่บ้านนะไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นการพูดจาทุกอย่างเราดูแลแขกอย่างดีใครเป็นเหมือนซี่กดสองให้หน่อยสวัสดีค่ะน้องดำมาน้องมาหมดเวลาอีกแล้วใช่ค่ะ <laughs> พอดีบางเชษซ้อมกับนักเรียนอยู่ที่จะขึ้นโค้ดวันนี้ก็เลยมีเวลามาเมาส์นิดนึงนะเออเดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บนึงนะคะ เออน้องไดอาน่าเอ็กซ์เพรสนะคะกดสองมาแล้วคุณแม่พี่เป็นแบบนี้เลยพี่แคทกดสองมาแล้วใช่อ่ะเหมือนกันเลยแสดงว่าคล้ายๆกันฮะแสดงว่าเป็นราชินีแห่งบ้านคล้ายๆกัน ทีนี้ไปต่อทีนี้ไปต่อลูกอ่ะบอกว่าเฮ้ยให้จนจนเราเนี่ยไม่เหลือแล้วเห็นไหมพอหม่ามีให้ช็อกโกแลตอ่ะให้เฟอร์เรโรโรเชอร์เออให้คนอื่นเขาให้ลูกคนอื่นเขาจนหนูเนี่ยไม่เหลือแล้วและแบบจะร้องไห้ด้วยนะ <laughs> ลูกเราแรกๆเขาไม่เข้าใจเขาร้องไห้ร้องไห้เออหนูไม่มีเหลือแล้วพอเปิดลิ้นชักอันนี้เลก็ไม่มีอ่ะเออว่าอะไรคุณมุสลามค่ะร้านไดน่าเออว่าอะไรคุณมุสลามค่ะเออพอเปิดลิ้นชักแม่เลก็ไม่มีพอเปิดลิ้นชักอันนี้ช็อกโกแลตก็ไม่มีพอเปิดลิ้นชักอันนี้ขนมทุกอย่างซี่เอาให้ซี่เอาไปวางไว้ก่อนไงเขาจะเลือกหยิบอะไรก็เรื่องของเขาเนี่ยหรอไหมคะแต่ว่าเราก็ต้อนรับเขาอย่างดีก็ให้เขากินไปแล้วบางบางเด็กอ่ะมันก็ซนใช่ไหมมันกินแล้วมันก็กินทิ้งทิ้งคว่างๆก็วางไว้อย่างนั้นแหละเลี่ยราดอะไรประมาณนี้แล้วลูกบอกเราบอกว่าเห็นไหมขนาดให้เขากินอ่ะเขายังกินแบบกินทิ้งทิ้งคว่างๆเลยหมามิจะให้เขาทำไมอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเออต้องมาคุยกับลูกว่าแรกๆอะค่ะหน้าที่เรานะคะเวลาแขกมาบ้านเนี่ยให้เราต้อนรับขับสู้แขกเนี่ยอย่างดีค่ะลูกเราไม่ไปสนใจว่าเขาเนี่ยจะกินหมดไหมเขาจะกินทิ้งขว้างไหมเขาจะยังไงอันนั้นเป็นมารยาทของเขาที่เขาต้องทำเออแต่ว่าเขาอาจจะไม่รู้เรื่องก็เรื่องของเขาค่ะลูกกลับมาดูที่ตัวเองก่อนลูกมาดูที่หม่ามีว่าหม่ามีเนี่ยให้ของเขาเยอะไหมอย่างเงี้ยเออเราซื้อขนมซื้ออะไรให้เขาเต็มที่ดูแลเขาอย่างดีให้เขากินให้อิ่มค่ะลูกเวลาเขามาบ้านเราเราไม่รู้ไงบางทีแบบเขาเดินทางมาไกลๆเขามาแวะบ้านเราแล้วเขาจะเดินทางไปบ้านอื่นเราก็ไม่รู้แต่ว่าหน้าที่เราคือเราต้อนรับเขาอย่างดีก่อนให้ความอบอุ่นเขาให้เขามาหาเราแล้วเขารู้สึกเฮ้ยอยากมาจังเลยอ่ะมาบ้านเราแล้วแบบเอออยากมาอีกอยากมาอีกอะไรประมาณนี้นึกออกไหมคะแล้วทีนี้แล้วเขามาบ้านเราแล้วแล้วเดี๋ยวเขาก็มาอีกสิมามิเขาก็มากินขนมหนูหมดอีกสิ <laughs> บอกไม่เป็นไรค่ะลูกเดี๋ยวหม่ามี้ไปซื้อมาให้ใหม่เออเดี๋ยวหม่ามี้ไปซื้อมาให้ใหม่แต่ลูกดูก่อนนะว่าลูกต้องทำแบบนี้ก่อนอืม แล้วพอทำให้เห็นทำให้เห็นว่าเนี่ยเราต้อนรับแขกอย่างดีนะแขกมาเราคุยคุยกับเขาคุยสามถามสารทุกข์สุขดิบแล้วมันเป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งด้วยนะว่าการที่เราต้อนรับแขกอย่างดีเราดูแลแขกอย่างดีมันเป็นสาเหตุให้เราเนี่ยอายุยืนขีดเส้นใต้สองบรรทัดการที่เราต้อนรับแขกอย่างดีมันเป็นเหตุให้เราเนี่ยอายุยืนด้วยเออเพราะว่ามันเป็นบางทีมันเป็นเครือญาติกันใช่ไหมคะการปฏิสัมพันธ์ระหว่างเราแล้วก็เครือญาติกันที่เราแบบไปมาหาสู่กันตลอดเนี่ยจะทำให้เราอายุยืนอันเนี้ยพูดในคัมภีร์อัลกุรอานก็คืออัลลอฮ์บอกไว้ว่าใครที่รักษาเครือญาติใครที่เยี่ยมเครือญาติใครที่รับดูแลเครือญาติอย่างดีแบบนี้ค่ะก็จะมีอายุที่ยืนยาวเราไม่รู้หรอกนะว่าวันพรุ่งนี้กับวันตายอันไหนมาถึงก่อนกันฉะนั้นในระหว่างที่เรามีอายุอยู่เนี่ยค่ะเรามีชีวิตอยู่เนี่ยราชินีแห่งบ้านก็ต้องใครใครอยากตายบ้างอะ <laughs> ใครอยากตายกดสามให้หน่อยคงไม่มีใครกดสามแน่นอนใช่ไหมไม่มีใครแบบอยากตายไปก่อนหรอกยิ่งมาฟังราชินีทุกวันทุกวันเงี้ยไม่มีใครอยากตายหรอกนึกออกไหมคะเราอยากจะมีชีวิตอยู่เพื่อจะได้ลิ้มรสบรรยากาศของการมีชีวิตอยู่นี่แหละว่าเพราะเราเกิดมามีชีวิตเดียวแล้วเราก็ตายแค่ครั้งเดียวด้วยอย่างเงี้ยเราก็อยากมีชีวิตอยู่ให้มันนานๆใช่ไหมได้ใช้ชีวิตได้ดื่มด่ำกับชีวิตได้อยู่กับคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็อยากมีชีวิตอยู่นานๆพอเราอยากมีชีวิตอยู่นานๆแล้วเราทำยังไงล่ะ ให้เรามีชีวิตอยู่นานๆนั่นก็คือเคล็ดลับคือการรักษาเครือญาติ การที่ต้อนรับแขกอย่างดีอ่าจำไว้นะคะใครที่ไม่เคยกดแปดแปดแปดครับมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือครับ <laughs> สวัสดีค่ะน้องรินสวัสดีนะคะนั่นแหละอันนี้คือเคล็ดลับเคล็ดลับที่เราอยากอายุยืนค่ะคือการรับแขกแล้วในการรับแขกที่ลูกเราอ่ะเออที่ลูกเราบอกว่าให้เขาหมดแล้วเราจะเหลืออะไรบอกไว้เลยเมื่อก่อนซี่ก็เป็น เมื่อก่อนซี่ก็เป็นตรงที่ว่าเฮ้ยเราให้คนอื่นเขาหมดเลยแล้วเราอ่ะจะเหลืออะไรอันนี้เป็น mindset ที่เราเคยเคยผิดพลาดมาแล้วก็คือว่าเรารู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันเล็กน้อยทุกอย่างมันมีจำกัดทุกอย่างมันมีแค่เหมือนเค้กก้อนนึงอ่ะอ่ะเพื่อนๆเข้าใจเค้กหนึ่งก้อนใช่ไหมแล้วถ้าสมมติว่าเรามีกันอยู่สี่คนเราก็ตัดแบ่งแค่กากบาท เค้กหนึ่งก้อนถ้าเรามีสี่คนเราก็แบ่งที่มันเป็นกากบาทเราก็จะได้สี่ชิ้นนึกออกไหมคะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามามาอีกสี่ล่ะเป็นแปดล่ะอ่าถ้ามาอีกสี่เป็นแปดล่ะเราเราต้องตัดแบ่งกากบาทสองทีนึกออกไหมคะก็ตัดแบ่งหนึ่งครั้งแล้วก็อีกสองครั้งอย่างเงี้ยเราก็จะได้เค้กเป็นแปดชิ้นสลามค่ะน้องซี่ว่าอะไรคุณมุสลามค่ะกะมะ เห็นภาพไหมถ้ามีเค้กหนึ่งก้อนเรามีสี่คนเราตัดแค่หนึ่งกากบาทแต่ถ้ามาแปดคนเราตัดอีกสองกากบาทอย่างเงี้ยก็จะได้แปดชิ้นพอเป็นแปดชิ้นตอนแรกที่เราได้หนึ่งชิ้นที่เป็นเป็นกากบาทครั้งแรกอะค่ะเราจะได้ชิ้นที่ใหญ่ถูกไหมพอสักพักอะเป็นกากบาทสองรอบอะแล้วเราก็จะได้แปดชิ้นน่ะเออแล้วมันจะเป็นชิ้นเล็กนึกออกไหมเราก็จะรู้สึกว่าไม่ได้สิถ้าเรายิ่งให้คนเยอะอะเราก็จะได้ชิ้นชิ้นที่มันเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆอันนี้เป็นสมการที่ราชินีแห่งบ้านเคยคิด เคยคิดตรงที่ว่าไม่ได้สิของเนี่ยมันมีจำกัดมันมีเท่ากับเค้กหนึ่งก้อนนี่แหละแล้วถ้าเกิดว่ามีคนมาเยอะๆเราจะถูกแบ่งซอยลงไปเรื่อยๆเยอะๆเยอะๆจนเราจะไม่เหลืออะไรจนเราแทบจะไม่ได้กินเค้กเลยซะด้วยซ้ำ ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บอะ mindset เราจะเป็นคนที่ขาดแคลนเออ mindset เราจะเป็นคนที่ขาดแคลนคือแบบเฮ้ยไม่ได้อะอะไรก็ขี้เหนียวไปหมดอะไรก็เก็บไว้แต่ให้เราอย่างเดียวอะไรก็เก็บไว้ให้แต่ลูกเราอย่างเดียวอะไรก็เก็บไว้แต่ให้สามีเราให้คนในบ้านเราก่อนเหมือนประมาณว่าเราเห็นแก่ตัวอะไรประมาณนี้คือให้เราไว้ก่อนไม่ไม่เชิงว่าเห็นแก่ตัวหรอกนึกออกไหมคะให้เราไว้ก่อนให้เราได้ไว้ก่อนไม่คนอื่นไม่รู้แหละฉันก็ไม่สนใจแต่ให้ฉันได้ไว้ก่อนถ้าฉันได้นะคือสุดยอดอะไรประมาณนี้คนอื่นฉันก็ไม่ได้สนใจแต่พอราชินีโตขึ้นอ่ะพอซี่โตขึ้นซี่รับรู้เลยว่าเฮ้ยทุกอย่างมันเหลือเฟือพระเจ้าสร้างทุกอย่างในโลกใบนี้นะแม้กระทั่งเราดูอากาศที่เรากินเข้ามาบ่อยๆเออเราสูดลมหายใจเข้ามาแม้กระทั่งอาหารที่เรากินอ่ะเฮ้ยเรากินวันนี้สักพักกระเพาะมันย่อยแล้วเราก็ขับถ่ายออกไปเรียบร้อยใช่ไหมแล้วพรุ่งนี้เราก็กินอีกอ่ะแล้วเราก็ขับถ่ายออกไปพรุ่งนี้เราก็กินอีกเราก็กินอยู่แบบนี้ตลอดสามสิบสี่ปีในชีวิตซี่ตั้งแต่ซี่เกิดปีสองพันห้าร้อยสามสิบจนถึงสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยไม่มีวันไหนที่ซี่ไม่กิน <laughs> ไม่มีวันไหนที่ซี่ไม่หายใจ ไม่มีวันไหนที่ซี่แบบไม่ได้รับออกซิเจนเข้าไปในในในร่างกายเนี่ยสุดท้ายคือใส่เข้าไปแล้วมันก็ออกมาใส่เข้าไปแล้วมันก็ออกมาสูดหายใจออกซิเจนเข้าไปคาร์บอนไดออกไซด์ก็ออกมากินเข้าไปแล้วมันก็อื้อออกมาอย่างเงี้ยมันเป็นธรรมชาติที่เราได้เรียนรู้เลยว่าเฮ้ยทุกอย่างที่เราใส่เข้าไปในร่างกายของเราสักพักมันก็ออกมามันเป็นกระบวนการที่มันไหลเวียนอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกันเลยกับทุกอย่างที่เราได้ให้ญาติของเราเราได้ให้ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาในบ้านเราแล้วเราต้อนรับเขาอย่างดีอย่างเงี้ยสุดท้ายเดี๋ยวมันก็มาอีกพอซี่อธิบายให้ลูกซี่ฟังเท่านั้นแหละ <laughs> พอซี่อธิบายให้ลูกเท่านั้นแหละลูกรู้ไหมว่าลูกยิ่งให้แล้วลูกยิ่งได้ ลูกรู้ไหมว่าถ้าลูกยิ่งให้เมื่อไหร่นะให้เยอะเท่าไหร่นะแล้วลูกก็ยิ่งได้ด้วยเบลล่าถามจริงเหรอคะคุณแม่เออจริงเหรอคะคุณแม่จริงหมามีพิสูจน์มาแล้วลูกลองดูลูกลองดูลูกลองไปทำดูถ้าลูกไม่เชื่อหมามีนะลูกลองไปทำดูยิ่งลูกให้เท่าไหร่ลูกยิ่งได้รับแล้วรับมากกว่าเดิมซะด้วยซ้ำ แล้วซี่จะบอกเลยนะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ถ้าเราไม่กล้าทำอะไรเหมือนเราไม่กล้าที่จะให้อะไรใครเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราไม่เชื่อ เพราะเราไม่เชื่อเพราะเราไม่เคยพิสูจน์บ้านซี่เนี่ยเป็นอะไรที่มันเป็นนักธุรกิจเออซี่กับบางเชษเป็นอะไรที่นักธุรกิจถ้าทำแล้วมันไม่ได้รับผลประโยชน์อ่ะมันไม่ทำหรอกเออนึกออกไหมคะถ้าทำแล้วมันไม่รับผลประโยชน์อ่ะมันไม่ทำหรอกก็คืออันเนี้ยพระเจ้าบอกไว้ว่าการใช้ชีวิตของเราเนี่ยก็คือถ้าเราทำตามที่พระเจ้าบอกนะมันจะได้ขึ้นสวรรค์นิรันดรเออถ้าเราทำแบบนี้นะเราจะได้อยู่ในสวรรค์แบบไม่ต้องกลับมาเกิดตายแล้วอยู่ในสวรรค์อยากจะกินเหล้าเท่าไหร่ก็กินอยู่ในสวรรค์อยากจะแต่งตัวโป๊เท่าไหร่ก็แต่งอยู่ในสวรรค์ไม่ต้องมานั่งละหมาดวันละห้าเวลาแล้วอยากทำอะไรทำเลยคิดปุ๊บได้ปั๊บ แล้วเราจะมานั่งทำดีบนโลกนี้เพื่ออะไรถ้าเราไม่อยากได้สวรรค์นึกออกไหมคะมันเป็นการทำธุรกิจกับเรากับพระเจ้า <laughs> มันเป็นการทำธุรกิจระหว่างเรากับพระเจ้าโดยที่แบบไม่ได้เบียดเบียนมนุษย์ด้วยกันเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้สอนให้เราเบียดเบียนมนุษย์อยู่แล้วนึกออกไหมคะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บอะ เออไดน่าบอกว่าเราทำให้ลูกเห็นบ่อยๆจนลูกเริ่มตามเราเพื่อนเข้ามาก็จะให้เองจริงๆของทั้งของกินทั้งของเล่นเลยใช่เยี่ยมเลยนั่นแหละค่ะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บอะเราอะมี mindset ว่าเพื่อนๆลองยกตัวอย่างอันนี้นะในเรื่องของการที่ที่ซี่กับบังเชษอะทำแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดกรณีกรณีหนึ่งซี่บอกเพื่อนๆว่าเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเจอกันที่ญี่ปุ่นนะอ่าน้องไดน่าไปเจอพี่ซี่ที่ญี่ปุ่นพรุ่งนี้นะ แล้วไปยังไงอ่ะไปทำไมอ่าไดน่าก็จะถามว่าไปทำไมไปยังไงไม่เห็นอยากไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าซี่บอกว่าไปหาซี่พรุ่งนี้ที่ญี่ปุ่นไปโตเกียวเจอกันตอนเที่ยงพรุ่งนี้ซี่จะให้เงินหนึ่งล้านบาทถามว่ามีใครไม่ไปไหมเออทุกคนบอกอุ้ยค่าตั๋วเครื่องบินฉันก็หาได้เมื่อกี้ลูกบอกว่าเฮ้ยไม่ให้ไปรักลูกเหลือเกินวันนี้ก็จะไปได้เหมือนกันสามีบอกไม่ไปก็จะไปได้ยังอะไรแบบที่มันเป็นปัญหาวันนี้จะไม่เป็นปัญหาเพราะเรารู้ว่าเราจะได้รับหนึ่งล้านบาทหักค่าตั๋วเครื่องบินอะไรเรียบร้อยแล้วเรายังเหลืออีกตั้งประมาณเก้าแสนนึกออกไหมไปได้ล้านนึงอ่ะแต่ค่าใช้จ่ายแค่หนึ่งแสนอ่ะเรายอมหาเงินหนึ่งแสนยืมเข้ามาก่อนก็ได้เพื่อจะไปหาหนึ่งล้านบาทให้ได้เออแล้วเราก็บินกลับมาเรียบร้อยเราเหลือเงินตั้งเก้าแสนเพราะว่ามันมีเป้าหมายเพราะมันชัดเจนว่ามันไปแล้วมันจะได้อะไรเหมือนกันเลยกับการที่เราทำในการใช้ชีวิตเนี่ยเออ mindset ของซี่กับบางเชษคือเราทำทุกอย่างให้มันดีเยี่ยมมันวันนี้สุดท้ายเราจะได้เข้าสวรรค์อันนี้ไม่รู้ว่าจะได้เข้าหรือไม่ได้เข้าแต่เราทำตามเงื่อนไขก่อนเราทำตามเงื่อนไขก่อนการที่เรายิ่งให้คนอื่นเขาเราก็ยิ่งได้รับเหมือนกันอันนี้เราพิสูจน์มาแล้วว่าได้รับเราได้รับมากกว่าที่เราที่เราให้เขาไปอีก แล้วลูกซี่เรียนรู้เลยว่าเฮ้ยจริงเหรอมามี่เดี๋ยวหนูไปพิสูจน์เดี๋ยวหนูไปพิสูจน์ลองดูซิว่ายิ่งให้อ่ะมันยิ่งได้หรือเปล่า <laughs> ทีนี้เพื่อนข้างบ้านมาค่ะเออของเล่นเริ่มมาแล้วสกูตเตอร์ตอนที่เราซื้อลูกซี่คนคนกลางอะค่ะเขากินนมแพะใช่ไหมพอเขากินนมแพะหลังจากที่เขากินนมเราประมาณแปดเดือนถัดจากนั้นอะเราซื้อนมแพะให้กินพอกินนมแพะไอ้นมดีจีอะมันจะแถมของเล่นอะเต็มไปหมดเลยทั้งสกูตเตอร์ทั้งอะไรเนี่ยคือเต็มไปหมดเลยของเล่นเต็มเพียบพอของเล่นเต็มเพื่อนข้างบ้านมาเอาไปแล้วค่ะของเล่นเอาไปเล่นสกูตเตอร์แบบสี่คันเลยคือเล่นเรียงกันเลยไม่พอค่ะจักรยานมีกี่คันค่ะเอาไปให้หมดค่ะลูกให้เพื่อนเล่นจักรยานโคลนเต็มไปหมด <laughs> ที่บ้านมันแบบมันเป็นแบบถนนลูกรังใช่ไหมจักรยานคือโคลนแบบเต็มมากอย่างเงี้ยปั่นแบบปั่นไม่ไหวอะอะไรประมาณนี้คือเพื่อนมาทั้งหมู่บ้านคิดดูสิมาเล่นบ้านเราเพราะบ้านเรามันบริเวณเยอะใช่ไหมก็มามามากันขนมมีอะไรในตู้เย็นลูกเอาไปให้เพื่อนหมดเลยยาคูเพิ่งซื้อมาเมื่อวานสองสองโหลวันนี้เปิดมาดูตู้เย็นตอนเช้าดาดาถามลูกยาคูไปไหนหมดเมื่อวานเพิ่งซื้อไม่ใช่เหรออ๋อหนูให้เพื่อนไปหมดแล้วค่ะ <laughs> หนูให้เพื่อนไปหมดแล้วค่ะคุณแม่ค่ะคุณพ่อค่ะให้เพื่อนไปหมดแล้วแม่บอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้หนูให้ไปหมดเลยเอาไปแจกค่ะเพื่อนๆค่ะลูกเราเอาไปแจกหมดเลยให้ไปเต็มหมดเลยอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไปแจกเขาไปแจกแล้วเพื่อนลูกเราอ่ะมันมาแค่วันสองวันมันเบื่อมันก็ไปที่อื่นแล้วนึกออกไหมแล้วพอของในตู้เย็นหมดอ่ะเราก็เห็นว่าของในตู้เย็นหมดเราก็ออกไปซื้อแล้วก็มาเต็มให้มันเต็มตู้เย็นเหมือนเดิมลูกเราก็พิสูจน์ออกมาเอ้าเมื่อกี้เพิ่งให้เพื่อนไปหมดแล้วอ่ะแล้วเราก็กินมันก็กินไม่หมดด้วยในตู้เย็นอ่ะต่อให้เบลล่ากินคนเดียวต่อให้ใครกินในบ้านคนเดียวมันก็กินไม่หมดแล้วพอหม่ามีเอามาเสิร์ฟอีกมันก็เต็มตู้เย็นไปอีกอย่างเงี้ยจนลูกเรามันพิสูจน์ได้แล้วว่ายิ่งให้อ่ะมันก็ยิ่งได้ยิ่งให้มันก็มีอีกเพราะว่าเราก็คอยเติมอยู่ในตู้เย็นแต่มันเป็นธรรมชาติที่ลูกเราได้เรียนรู้ค่ะเพื่อนๆว่าเห็นไหมพอเรายิ่งให้อ่ะมันไม่มีหมดหรอกไม่มีว่าเฮ้ยแล้วเราจะเหลืออะไรมันไม่มียิ่งให้ไม่ต้องไปนั่งซีเรียสว่าเฮ้ยแล้วเราจะเหลืออะไรเราหมดแล้วเราไม่มีแล้วหรอนั่นคือ mindset ของคนขาดแคลนสิ่งที่เราทำให้เราพิสูจน์กล้าท้าทายชีวิตตัวเองไปเลยทำ challenge กับตัวเองไปเลยเอาลองสักตั้งดูซิลองเชื่อแบบที่ซี่เชื่อดูซิว่าเราจะให้คนอื่นแบบหมด max เราจะให้คนอื่นแบบสุดๆที่เรารักอะไรแล้วเราก็ให้อย่างนั้นน่ะเออเรารักของในบ้านเรารักเสื้อผ้าเราแบบไหนเราก็ให้เขาแบบที่เรารักด้วยประมาณว่าเราไม่มีเราก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยถ้าใจเราไปผูกกับสิ่งแบบนี้นะถ้าใจเราไปผูกติดกับนาฬิกาใจเราไปผูกติดกับแหวนใจเราไปผูกติดกับเสื้อผ้าอาภรณ์ทุกอย่างถ้าเราผูกติดแล้ววันหนึ่งที่มันไม่มีนะเราจะร้องไห้เราจะมานั่งเสียใจว่าเฮ้ยมันหายไปแล้วอะอย่างเงี้ย เพราะเราไปเอาใจไปเล่นกับมันแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันเฉยๆมันไม่เห็นจะเป็นไรเลยเอาไปเดี๋ยวมันก็มาใหม่เอาไปเดี๋ยวมันก็มาใหม่แถม มันจะมาดีกว่าเดิมมันจะมาเยอะกว่าเดิมมันจะโคตรยอดเยี่ยมกว่าเดิมแล้วเพื่อนๆลองไปพิสูจน์มาว่าชีวิตเราอ่ะดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าถ้าเราทำแบบเนี้ยเจอกันหนึ่งปีถัดจากนี้เจอกันหนึ่งปีถัดจากนี้ว่าเรายิ่งให้อ่ะปีถัดไปนับจากเดือนตุลาคมไปปีตุลาคมปีหน้าเรามีชีวิตที่ดีกว่าเดิมหรือเปล่าเราต้องทำตามซี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เออต้องทำตามซี่แบบเนี้ยเหมือนที่ซี่ทำเป็นชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเราทำได้นะชีวิตเพื่อนๆเปลี่ยนแน่นอนไม่ต้องไปดูหมอดูที่ไหนค่ะซี่บอกเลยเพราะชีวิตซี่เปลี่ยนมาแล้วอ่าเห็นภาพไหมคะใครเห็นภาพกดห้ามาให้หน่อยอ่าเดี๋ยวจะจากกันแล้วใครเห็นภาพกดห้ามาให้หน่อยนะบางเชษพร้อมแล้วค่ะอืม อ่านะโอเคทุกคนแบบว่าเห็นภาพมาแล้วว่าถ้าเรายิ่งให้เราก็ยิ่งได้แล้ว mindset ไอ้ mindset ที่ว่าเฮ้ยให้เขาหมดเราจะเหลืออะไรเคลียร์ไปเลยค่ะอ่าน้องไดน่าบอกว่าลูกชายเกี่ยวมะม่วงพาไปให้เพื่อนกันทั้งห้องเลยเทอมต่อไปเลือกเป็นหัวหน้าห้องเลย <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมแล้วลูกเรานะจะมีสังคมที่แบบว่ามีแต่คนเขารับนับถือเพราะว่าเราเนี่ยเป็นผู้ให้ก่อนแล้วเขาจะให้เกียรติเพื่อนๆจะให้เกียรติมีอะไรก็จะมาถามลูกเราก่อนเลยเออเหมือนข้างๆบ้านซี่เหมือนกันมีอะไรพี่เบลล่าขาพี่เบลล่าขาวันนี้น้องมีอันนี้มาให้พี่เบลล่าด้วยค่ะเออจะมีเรื่องของการแบ่งปันแล้วลูกเราก็จะมีสังคมที่เป็นสังคมดีๆเหมือนกับที่เราเป็นค่ะ เหมือนกับที่เราเป็นเลย คือเราทำตัวแบบไหนเราก็จะมีคนประเภทแบบนี้มาหาเรา เพราะว่าคนที่ไม่เหมือนกันมันเหมือนแม่เหล็กอะ่ะ เออ มันก็จะดึงดูดกัน แล้วก็มันก็จะผลักกันด้วย ถ้าเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ต้องการนึกออกไหมคะ วันนี้เราก็มาเริ่มที่เปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองไปเหมือนเหมือนเหมือนกันกับซี่ วันไหนซี่มาแล้วก็มา enjoy มาเม้าท์มอยกันมาพูดกันมาเล่าให้ฟังกันแบบนี้แหละค่ะ ดีแล้วเราจะได้พัฒนาไปด้วยกัน เพราะซี่ก็บอกว่าซี่ไม่ได้เก่ง แล้วซี่ก็ไม่ได้แบบว่าเลิศหรู perfect อะไรเราก็พัฒนาเราก็เคยเป็นคนที่ไม่รู้มาก่อน แล้วเราก็กำลังที่จะเรียนรู้พัฒนาไปอีกต่อไปในลำดับต่อไป ถ้าซี่รู้อะไรซี่ก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่าเฮ้ยซี่รู้อันนี้นะ แล้วลองทำดูนะ แล้วมันจะแบบโคตรมีความสุขเลยอ่าพบแต่ความเหลือเฟือไม่ขาดแคลนพี่แคทบอกนะคะ แล้วก็พี่พรบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้ใช่แล้วค่ะ วันนี้เรามีอะไรในหัวใจเราเราส่งต่อไปเลย แล้วเดี๋ยวเราจะได้รับมาอีก ส่งต่อไปอีกมันก็ได้มาอีกส่งต่อไปอีกมันก็ได้มาอีกโอ้ยมันโคตรได้มันโคตรสนุก แล้วเราจะมีความสุขมากๆกับการใช้ชีวิตพรุ่งนี้เราก็อยากตื่นตื่นมาแล้วเราก็ขอบคุณแล้วเราก็หลับเราก็ตื่นตื่นมาเราก็ขอบคุณอีกในสิ่งที่เราได้ในแต่ละวัน แล้วเราก็จะมีแต่คนรักจะมีแต่คนเข้ามาหาเราแบบที่เป็นสังคมคนดีๆนะคะซี่หวังเช่นนั้นแล้วก็ซี่ก็ได้รับแล้วแล้วก็คาดหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับเช่นกันนะคะ อืม วันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ให้ชีวิตให้ลมหายใจซี่จนถึงวินาทีนี้นะคะ ขอบคุณสามีที่สนับสนุนงานของราชินีแห่งบ้าน ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดซี่มานะคะ ขอบคุณตัวซี่เองด้วยราชินีแห่งบ้านอาซินีดาดา ที่สำคัญขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาฟังตอนนี้แล้วก็มาฟังย้อนหลังด้วยนะคะ ขอให้ได้รับพรที่ซี่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ด้วยกันนะคะ โออัลลอฮ์ฉันขอต่อพระองค์ซึ่งความดีทุกประการที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยขอต่อพระองค์ด้วย และฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากความชั่วร้ายที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยขอต่อพระองค์ด้วยนะคะ พระองค์คือผู้ถูกวิงวอนขอความช่วยเหลือหน้าที่ของพระองค์คือการประกาศ ไม่มีพละกำลังและอำนาจใดๆนอกจากที่มาจากอัลลอฮ์นะคะ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านได้รับพรอันนี้ด้วยเถิดนะคะ อามีน อะไรที่เป็นสิ่งไม่ดีที่พระเจ้าส่งมาทดสอบเราให้เรายอมรับแก้ไขปรับปรุง แล้วก็ไม่อนุญาตให้มันเข้ามาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ แล้วอะไรที่กำลังจะเป็นสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราขอให้เรารับไม่อั้นเรารับมาแล้วเราก็ไปเป็นมือบนไปช่วยเหลือผู้คนต่อไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย